สองศิลปินเอฟ9อีสพอนพัชสอนโซวงสพัรส่รงมอบความสุขรับปีใหม่2013 Hey, hey, be hearty Hey, hey, she your body. you to beat it, beat it, beat it. You're to trick it, trick it, trick it. You're to show me down. So don't let me down. You're to move it, move it, move it. You're to love it, love it, love it. You're to make a song, make a Baby, let's go Thank <laughs> เลยนะคะไม่สั้นไม่น้อยเลยค่ะสวัสดีครับไอซ์อ F9 นะคะแล้วก็น้องโซ่ F9 นะคะสวัสดีครับทั้งสองคนนะครับตอนนี้โซ่เนี่ยปล่อยให้เพื่อนเนี่ยเต้นอยู่คนเดียวคะอ๋อตอนนี้ซิงเกิลผมยังไม่ปล่อยครับเดี๋ยวปล่อยต้นปีครับต้นปีใหม่ตอนนี้ผมเลยมานั่งเฉยๆเลยให้เพื่อนแบบว่าไม่ไม่ได้เฉยครับมีกระเช้ามามอบให้พี่ๆครับอ๋ออันนี้น่ายินดีมากครับค่ะนะฮะเพลงที่จบไปเมื่อกี้นี่คือชื่อว่าหลอมละลาย เป็นแนวแดนซ์มากเลยเนาะเป็นแนวป๊อปแดนซ์ค่ะก็เป็นแบบจังหวะสนุกสนุกแล้วก็มีในเพลงเนี่ยจะมีกลิ่นอายของความเป็นแขกดนตีแขกมาด้วยค่ะเพื่อเพิ่มแบบความเซ็กซี่นิดๆอะไรเงี้ยค่ะถือว่าไอซ์เนี่ยได้ทําตามความฝันเพราะว่าตัวเองนี่ก็เรียนมาทางด้านนี้เลยถูกไหมฮะใช่ค่ะนะฮะเรียนมาจากที่ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะคณะศิลปกรรมศาสตร์ใช่แต่ว่าเอกอะไรนะคะเอกร้องเลกอะไรไหมคะขับร้องค่ะ Uh huh. ส่วนน้องโซ่นี่ก็ถือว่าความพยายาม,ารค,ามร Rut, ครั้งนี้ประสบความสําเร็จเพราะว่า a อฟนี่ครั้งที่แล้วก็ลองมออดิชั่นเหมือนกันใช่ไหมครัครั้งนี้ทะลุถึงรองแชมป์เลยนะรู้สึกยังไงบ้างกับปีที่เรียกว่าเปลี่ยนไปเลยครับพวกเราก็ดีใจครับที่เราสามารถมาถึงจุดนี้ได้ก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งครับก็ดีใจแบบชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยครับเปลี่ยนรบบว่าแบบจากที่เป็นเด็กไม่มีใครรู้จักก็ มีคนรู้จักมากมายแล้วก็แบบมีคนคอยมาตามเรา่วงยายเราอะไรเงี้ยครับครับค่ะแล้วน้องไอซ์เองอะคะค่ะ,คะ,คะ,คะเป็นไงบ้างก็เปลี่ยนไปเยอะค่ะเพราะว่าก็อย่างที่โซ่บอกว่าตอนแรกเราก็ไม่มีใครรู้จักแล้วก็ตอนนี้มีคนรู้จักแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในวงการแล้วขั้นขั้นหนึ่งะะอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องเปลี่ยนแปลงบุคลิกตัวเองใหม่วางตัวใหม่แล้วก็ฝึกพูด ให้มากขึ้นอะไรอคะค่ะปกติเราก็จะพูดกันแบบเป็นคนธรรมดาทั่วไปแต่พอเป็นอย่างนี้เราเป็นตัวอย่างให้แบบหลายคนก็ต้องฝึกพูดมากขึ้นอ๋อ<ท>นี้ก็ต้องไปฝึกพูดมาเรียบร้อยเพราะว่าพิ่งกลับจากเซี่ยงไฮ้เนะฮะเป็นทริปนะฮะพาแฟนแฟนเนี่ย ไปเที่ยวกันนะฮะไปกันกี่คนนะฮะนี่คือกลับมาตอนตีหนึ่งของเช้านี้นี่เองใช่ไหมฮะใช่ค่ะของเมื่อคืนครับก็ไปกันเยอะไปกันก็มีพวกเราเอฟเก้าสิบสองคนค่ะแล้วก็มีแฟนขับประมาณร้อยแปดสิบคนค่ะร้อยแปดสิบคนดูแลกันทั่วถึงนะฮะโอ้โหขึ้นไปเลยอากาศเป็นไงหนาวไหมมหนาวมากเลยนะคะอือค่ะปีใหม่นี้จะอวยพรอะไรแก่แฟนๆบ้างคะ ก็อวยพรให้แฟนๆโตข่าวบันเทิงนะครับขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลามาเทมาและมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็ขออวยพรให้พี่แหม่มนะคะแล้วก็พี่จอด้วยนะคะใ,ให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีใหม่นี้แล้วก็อวยพรฝากไปถึงพี่ๆโตข่าวบันเทิงทุกคนด้วยนะคะ<ด>วันนี้เราก็ มีกระเช้ามามอบให้พี่ๆทั้งกองขอบคุณให้แม่สวยขึ้นนะครับค่ะขอบคุณมากนะคะอยาสวยอย่างนี้จะรอกา็พี่รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงบอกว่าอยากให้สวยขึ้นก็อยากให้สวยขึ้นตอนนี้ก็สวยมากแล้วครับอยากให้สวยขึ้นหาไม่เป็นไทยบ้านนั้นก็ได้นะคะโอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่านขอส่งความสำเร็จนะคะขอวยความปีใหม่เช่นเดียวกันนะคะ